สวัสดียามเช้าครับผม น้ำก็ขึ้นขึ้นลงครับวันก่อนผมมาน้ำนาที่แห้งนะครับ ตอนนี้น้ำคลองขึ้นอีกแล้วครับผม น้ำขึ้นน่าจะมีปลาดันขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าตอนน้ำที่มันน้อยไว้นะครับ มันยังมีปลาเลยอะ แต่ว่าวันนั้นน้ำมันไม่ดีนะครับ วันนี้ผ่านมาก็น้ำดีครับ น้ำแม่น้ำมาอีกครับผม สงสัยน้ำจะท่วมอีกรอบหนึ่ง เฉพาะแถวบ้านนะครับ แถวเขตปราจีนนะครับ เฮ้ย ไม่ติดอะ เบรกตึงมากเมื่อกี้นี้ สะเทือนมือเลย ตัวเล็กเหรอ เอาก็ยังมีดันน้ำตามอีกอะ ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ขอบ กีคลายเบรกแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย ก็ยังคายเหมือนเดิมนะครับ กัดบ้ากัดบอลอะไรมึงเนี่ย อยู่รอบนี้อยู่รอบนี้อยู่ สายวิ่งนะสายวิ่ง สายวิ่งยาวๆ <laughs> สายวิ่งยาวๆ โอ้โห ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่ากัดหลายที่เลย <laughs> โอ้โหเซ็งเลย ตอนแรกวัดว่าวนะครับ ไม่ติดเฉยเลยอะ รอบสองก็กัดอีก มันก็กัดจริงจังแต่ว่ามันกัดไม่โดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ ปานานะครับแรปเตอร์ครับผม ขอให้มันอมเถอะ รอบแรกก็ตัวน่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ วิทก็วิทซะแรงเลยไม่อมนะครับมันไม่ได้อมนะครับนี่ครับ เล็กๆใบคอครับผมกับปลาช่อนท้องนานะครับ ลองดูครับผม ที่วัดไม่ติดอะเพราะว่ามันกัดแล้วมันคายนะครับ คือตัวเนี้ยเห็นปะ เหยื่อก็สะบัดออกจาก body นะครับทำให้ติดปลาง่ายนะ ทิ้งตัวเบ็ด พอกัด ยางยุบหน่อยหนึ่งปุ๊บอะครับตัวเบ็ดมันจะสามารถพลิกได้เลย แล้วก็ทำให้ติดง่ายนะครับ ลองดูครับผม กับแรปเตอร์ปานา แต่เช้าเลยเดี๋ยวลุยต่อนะครับ ยาวๆสุดยอดครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมก็เหมือนจะมีขยับน้ำนะเมื่อกี้นี้ หมายมันลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลองใช้เป็นเม่นแคะนะครับ เปิดเม็ด2 เม็ดตีไม่ออกเลย ปรับคืนก่อน เห็นมันมีขยับน้ำอยู่ครับหมายแบบนี้คือไม่ค่อยมีคนตกด้วยเพราะว่ามัน ไม่ค่อยน่าตกเท่าไหร่ครับ อยู่ไหมเนี่ย อุ้ยหลุด ตัวเล็ก นะมันมีปลานะครับเดี๋ยวลองตีไปเรื่อยนะครับ ตัวเล็กเจอแต่ตัวเล็กนะ เฮ้ยเสียดายเลย มันน่าจะมีไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะ โอ้กัดลูกปลากลางน้ำนู้น เมื่อกี้เล็กมีเล็กตัวเล็กขยับน้ำอยู่ ขยับน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวลองลากไวๆหน่อยดิ ขยับน้ำขยับน้ำใกล้ๆ ตัวไม่โตนะ อยู่ใช่ไหม โอ้ยไฟสวยอะ ทีแรกคิดว่าเล็กนะครับ กัดเหมือนเล็กอะแต่ว่าไม่เล็กนะครับ คือหมายที่มัน หมายก็แบบที่ผมบอกครับมันไม่น่ามีปลานะครับ คือสภาพหมายมันไม่น่าตีอะมันมีปลาแต่ว่ามันไม่ค่อยน่าตีไง อันนี้ผมเห็นมันขึ้นน้ำไงผมก็เลยแบบ น่าจะมีเยอะ หมายแบบนี้ด้วยปลามันเข้ามารวมๆมันนะครับ ตัวแรกก็ กัดน่าจะกัดไม่เต็มที่นะครับ โดนไม่เต็มนะครับตัวนี้ก็ เล่นผมได้เลือดอีกแล้วเม่นแคระนะครับลากกระช้านะครับ น้ำมันออกส้มๆขุ่นๆนะครับนี่ครับ เป็นแต้มครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจออกหรอกเพราะว่าผมส่งเหยื่อผิดไง ผมก็ สลับกันนะครับกล่องก็เลย <laughs> ต้องขี่รถมาเปลี่ยนกับเขานะครับ อุ้ย นี่ครับ ปลาเล่นผมเป็นแผลหมดเลย โอเคครับผมกับเม่นยางแคะนะครับ ปลานี้แรงดีจัง ก็เนี่ยครับมัน หมายที่คนแบบมองข้ามนะครับลองใช้เม่นแคระ ค่อยๆไล่ เขย่าค่อยๆดูนะครับ เขย่าเรื่อยๆครับ ค่อยๆเคาะเอานะครับเพราะว่ามัน ถ้าน้ำแบบนี้ครับมันมีปลาบางทีก็คนลากไวบางทีก็ไม่กัดนะครับ ลากช้าบ้างเร็วบ้างครับสลับไปโอเคครับผม ขันกำขันของแอร์เกียร์ครับไทเทเนียม เวทอยู่ที่ <laughs> 10-20 ครับ ตัวเดียวสะบัดผม 3-4 ทีแล้วเนี่ย ไม่จับแล้วโอเคครับผมเจ็บมือ <laughs> สุดยอดครับผม เฮ้ย ถ้ากัดก็กัดจริงจังเลยที โอ้ ตีนะเมื่อยเนี่ย กัดไม่จริงจังเลยอุ้ยกัด ลองเช็คดูก่อน อยู่ปะ น่าจะอยู่ สรุปไม่อยู่ กัดเหมือนในสายมันหนักๆนะครับ แต่ก็วิดว่าวเฉยเลย สงสัยมันเอาไปผัวกอหญ้าไว้ อุ้ยอันนี้อยู่แน่ อยู่ ใช้สวยตัวนี้ โหหนักปึ๊กเลยอะ หนักมาก หนักยาก แทบสุด เล่นไปหน่อย หนักยาก ตวัดขึ้นมาก็ได้ตัวไปแล้วเป็นเล่นซะงั้นน่ะ โอเคครับผมก็มีเล่นสะบัดหลุดไปนะครับ แม่ มันติดหญ้าเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ตัวนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาตีที่อื่นใหม่นะครับ เฮ้ยมีขึ้นน้ำ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวตีไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวหาที่ใหม่นะครับไม่ดังแค่ขับหลุดไปแล้ว ก็มันติดส่วนที่ไม่แข็งนะครับมันก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับ และอย่างคือเมื่อกี้นะน่าจะวิดหนักๆหน่อย ติด น่าจะติดแบบบางๆอ่ะโอเคผม ลุยกันต่อ สายใหญ่สายใหญ่ เสียดายจัง ถ้ามีกัดอีกก็ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย ลากมาขนาดนี้แล้ว ขึ้นน้ำ มีขึ้นน้ำนะข้างหลังเลย ในร่องเนี่ยแหละ นี่ต้องปล่อยไว้ก่อน ปลามันตื่นอยู่ เนี่ย ปลาอะไรขึ้น บังอาจมาก ท้าทาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดิ เดี๋ยวจะตีช่องเดิมด้วยช่องเดิมก็ยังมีขึ้นน้ำอยู่ ทำไมทำมาเนาะหันก็มาที่เดิม ฝั่งเดิมผมว่าฝั่งน้ำเนี่ยกลายเป็นปลาเยอะนะ แก้ตัวสำเร็จ ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่หลุด ไซส์เล็กได้ตัวเปลี่ยนเป็นแรปเตอร์นะนี่ครับ เล็กแค่ไหนก็ติดนะครับ เพชรฆาต เล็กๆใบคอครับผม แรปเตอร์ต้องแรปเตอร์เลย เนี่ยครับ ปลานาก็เหลาๆนี่แบบนี้ก็ไล่กัดดีนะครับ ไล่กัดมันกัน กัดจนติดนะครับตัวนี้ตัวเบ็ดเป็นเบอร์2นะครับ จะเล็กกว่าเบอร์1โอหน่อยนะครับตัวเบ็ด แต่ว่าเหยื่อหนัก6 กรัมครับโอเคครับผมแรปเตอร์ เสียงเล้าๆ แก้ตัวสำเร็จ สุดยอดครับผม